สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนเปลี่ยน PDF เป็น Excel นะคะ ในกรณีที่เรามีไฟล์เป็น PDF แบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ Excel นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ ให้เราเปิด Google ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พิมพ์คำว่า pdf to Excel นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็จะมีเว็บสำหรับการแปลง PDF เป็น Excel อยู่หลายเว็บเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละเว็บนะคะ เราก็สามารถแปลงได้นะคะ แต่ในแต่ละเว็บนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดในการใช้งานฟรีนะคะ อาจจะใช้ได้แค่วันละ 3 ครั้งหรือ 5 ครั้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นเว็บนี้นะคะ hipdf.com นะคะ เมื่อเรามาที่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราติ๊กตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะแปลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะแปลงเป็น Excel นะคะ ระบบก็จะประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อระบบประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกที่แปลงนะคะ เมื่อการแปลงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ให้เรามาเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ หรือว่ามาดาวน์โหลดตรงลูกศรที่ชี้ลงตรงนี้ก็ได้นะคะ เลือกตัวไหนก็ได้เหมือนกัน เลือกดาวน์โหลดเลยค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนี้นะคะ เราก็ทำการเปิดไฟล์ที่เราแปลงขึ้นมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นไฟล์ที่เราแปลงมาจาก PDF นะคะ ซึ่งข้อมูลหรือว่าตัวหนังสือนะคะ อาจจะไม่เป็นเหมือนดังต้นฉบับเสมอไปนะคะ เราก็มาทำการแก้ไขตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราทำการปรับแต่งแก้ไขข้อความใน Excel เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการแปลง PDF เป็น Excel นะคะ ก็ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ